ไปบนก้อนแล้ว
เอาหน่อยไหมมาสิตักให้มา เอาน้ำแข็งถูกมาก
สบายดีเด้อพี่น้องมาสุขุสุขคนมานั่งตอนน้อยมานั่ง
เออ จะเอาน้ำก่อนสบายดีพี่น้องทุกคน
มานั่งนะเขาสิแป้น้ำมาเจ้าไง
เอา
เอาน้ำก้อนตื่มอีกเนาะ
เออเอาน้ำแข็งเพิ่มมาแน่ สวัสดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนนะจ้า อันนี้ก็คือออเดอร์ คุณเลี้ยมอะไรเอออุดหนุนอ้นน้อยสองร้อยบาทละวานนี่เขาก็กินน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆนะจ้าคุณเลี้ยมเด้อขอบคุณหลายๆขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆถือเลขเบอร์อุดหนุน ของอ้นน้อยให้ เอาอะไรกินเนาะพี่น้องเนาะ ทำบักตัว โอ้ยจีดเรากินแล้วจะกินยังไงกินกิน อืมข้าวเรายังอยู่ดอก ข้าวเย็นนี่จก
สบายดีจ้าปะลุง
ให้อันไก่เฮ็ดซะมาได้ครับ
มาแล้วเวลาใครยังมาเรื่องตัว
มาปะต้อง อืม ยาคำจังยัง อืมอืมเอามาสอง
เอาไปทางที่เดิมเลือกตัวเรียนทางนี้
เราอยากบ่
อยากรู้
เราบอกนะเอาไว้แล้ว
โอ้โหเห็นกี่คุยขนาดเนาะ
มาไม่อ้น
แล้วก็ข่าวเราก็อยากจะได้ทอดค่ะแม่
อยากเมื่อนั้นแหละเด้เราก็
เอาบสุดท้ายเมื่อน้ำลาวพี่น้องเอ้ยแล้วหยวกเมื่อโลดแล้วขนมล่อ
อืม เนาะ
เออบ่เห็นน้องเทิง
อืมยากมากอืม
แล้วขนมล่อแล้วเมื่อน้ำลาวบัดนี้
อืม
เออ
โดดทองเลย
กินนะอ้นกินอิ่มแล้วพี่น้องกินกับแม่กีด
คนกินกันไหม
กินเลย เป็นอะไรมันแบบหวานหน่อย
ทอดเนี่ยโอเคแซ่บ
เขาใส่ขิงหมักใส่ขิง
เออ มันจังหอม
น้องทองผมมาหมัก
อืมหอมเลยแก่ข้าว
คิ้วผม
เนาะหอมหอม
เขาเจ้าทอดมันก็ใส่ขิงนะเขาทอดขาย
อืม
เอาใส่มันดับข้าวมันแซ่บมันหอมเลย
มันแซ่บมันหอม แซ่บเนาะ
เราอยากป้อนข้าวก็เห็ดเราอยากกินข้าวเราอีกใด
แม่เลี้ยงคนมาเลยเนาะ
แม่เรียกมันมาแล้วเพื่อนนะแม่เรียกแล้ว แม่มากก็ดีใจเฮาก็ได้
ดีใจบ่โตกะ
ดีใจเลยสนอ
อบอุ่นนะเนาะมีแม่อยู่นำเนาะ
เออ จะเห็นแม่เฒ่ามาเจ้าดีใจแล้วอ่ะ
ดีใจนะฮะ
เอาเห็นกินยังแม่กินยังแม่
ให้เรากินเหรอ
เออ
อยากให้เรากินของแซ่บ
มียัง มียังกะ อะไร กินนะนะกินแจ่วเราก็ได้กินน้ำเฮากินแบบ
ๆเออ
แซ่บๆก็ได้กินน้ำเฮา เฮาน่ะ ได้ออเดอร์มื้อนั้นแหละก็เลยซื้อกุ้งประมาณ ห้าโตนี่แหละสี่โตหรือห้าโตกุ้งโตสำ กูมือนี่แหละเอาได้ใหญ่ไปได้ดอกสำมือก็คือตัวใหญ่มันงามใช่ปะ ก็เลยเอาห้าโต มาใส่ถุงไว้ แรงไงเราปิ้งกินแรงเราอยาก
เราปิ้งกิน
เราปิ้ง ซื้อไว้มือตอนได้ออเดอร์มือนะ ไม่มาเลยไม่มา
วงใส่ชุด
กินข้าว
งามขึ้นเลย เป็นอย่าง
บ่เคยเห็นใส่ชุดว่ะ
เอาอีทองว่างามขึ้น
อ๋อชุดอีแม่บ่มีเสื้อ
อีท้องว่างามขึ้นเลยอีท้องว่ะ
แท้ว่ะ เอาคืองามขึ้นเลยว่ะคุณว่าที่นี่
ใส่ชุดอีแม่
งามขึ้นเลย
คือไหน นุ่งแบบนี้งามเนาะ
งาม
เออ
งามกูรถจะอายคนไรอีโอ๊ต
อุ้ย
บ่
ไปเลาะตลาด
งามใด
ไปไอ้ผู้ใดอีบ้า
งามใดอมน
ไปเลาะตลาด เอากุ้ยว่ากูกูอายคนเด้ว่ะ
โอ้ยงามใครก็จะนุ่งส่งแดงนั่นนี่
อืม เออใครเขานุ่งส่งแดงมายุมายะนะ
โอ้ยลูกเนี่ยมันสบายแท
มัน
้
บ่ว่าเรื่องงามเนาะเรื่องมันมีสี
สบายกับมันแม่น
บอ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 
มีสันเกิน มีเสน่ห์ราศี
มันใช่ไหนได้ที่กระจับไม่ได้มาเลย
คือ คือว่าใครเนาะ
เออคือนะนั่นก็บอกโอ้งามแต่อมนเลย
ใคร
อยากไปซื้อกาแฟ
หากินข้าวเด้อ
ไม่ยังแหละนะคะ
มังกี้
มันเท่าไรนะ
แพงได้มังกี้เนาะ
เท่าไรล่ะ
เจ็ดพัน
เราเจ็ดบ่
เขาเจ็ดเขาแปดพันเนาะสามสิบไปพัน
โอ้ยสิบเก้าพัน
สหกัน
เขาหาไปบ่
ก็ยังขึ้นยากซื่อๆกันนะ
ข้าวที่หนึ่ง มันกาแฟ
ชิมมันแซ่บปะ
มาซิมดู
มึงมาชิม
อืม
โอ้ยละโอ้ย
อยากชิมยังไงครับปลาเค็ม
อืม
เอาซิมเนาะให้มาซิมเอา
มังกี้ มันยังเหรอฮะลาเต้บ่ มีสิบ่
เอายังมังกี้
ชาไต้หวันนี่
เออ
ลาเต้กับมี
ถ้าไปวันตรงสิแกมองจับ
อืม ชาไต้หวันบ่
แซ่บแล้ว
อืม
มันมีป้ายเพียงแบบอ่านเนาะ
อืม
มีชาไต้หวัน
เป็นอะไรขายดีอยู่บ้านเนี่ย
จะคือ
เขาได้ขายเรื่อยๆอยู่ได้วันกันเนาะ
ขายอยู่
วันขายเรื่อย
มื้อนี้ยังนั่นมีออเดอร์เด้ ร้อยคนละร้อย
นะ
ผ่านไปผ่านมากันยังเนาะมีแต่ขายกันเอง ขายกันเองก่อนเลยแหละทีแรกพี่น้องเอ้ยเอามาให้กันเลยแหละตะทิดน่ะ ไม่น้อยก็เอามาให้ก่อน
ไก่ทอดบ่มัน
ทอดเอาหมด
ทอดก้นก็ทอดได้
ทอด
เออ
ซิมลูกก้นค่ะ
ทอดแล้วให้อีมานาสองปี
อืมทอด แซ่บแซ่บ
มันจะสิบไปซื้ออื่น
แม่นล่ะ
ทอดนะ
ถ้าย่างกูอยากมันกินมันมันมันบดมันแล้วก็ซุกปะ
สุกอันนี้เนาะซะน้อยสุก
ทุก ทุกแล้วทอดเนาะ มันทุกสม่ำเสมอ
บดตัวน้ำมันออกมา
แซ่บบ่ทอง
โตไปใส่
เขาเมื่อพี่เลี้ยงไปเลยเด้อ พี่เลี้ยงเป็นมาฮอด
บ่ได้ทีเดียว
แม่นี่อ้นมาฮอดแล้ว
แม่เฮาแล้วสั่งพี่เลี้ยง
เออฮอมาแล้วบ่
เออ
มาฮอดแล้ว
อืม
ได้เพื่อมาฝาก มีของป่า
ได้จังเราบ่ได้ไปหา
มีของป่ามาฝากอยู่บ่นะ
เราไม่ได้เข้าป่าแล้วอ่ะ ไม่ได้เข้าป่าเข้าดงแล้วอ่ะ ทางบ้านของอ้นงามีผู้หลายเนาะ
แม่นมีแต่ของป่าแหละ
ผักเนาะ มีผู้หลายเป็น มีธรรมชาติ
งาม งามมักสั่งแต่เวลาหน้าฝนและน้ำท่วมสั่งตัวเดียวนั่น
งาม อืม ทางก็น้ำท่วมเขาก็ว่าเจ้าอยู่ น้ำห้วยน้ำหองมันไหล
เอาน้ำน้ำเซ่บ่ค่ะ
น้ำ
น้ำเซ่บ่น้ำล้างบ้านมันเขาน้ำเซ่มันบ่
น้ำเซ น้ำเซ เรือก็ได้เรือไว้ให้พวันกิน
โอ้ย
เป็นยังอ้น
ถ้าเราสร้างพันพันมา น้ำมันบ่มีเนาะในเซเมื่อคืนเนี่ยพันนะ แล้วลงไปอันนั่งชมน้ำมาเกี้ยวงามแล้วโลน้ำขึ้นซะหน่อยขึ้นเมือบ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 มา
ไปเห็นยังบ่เนี่ย
แล้วก็มันก็ผัดเอากองทรายมันจะเฮานั่งอะเด้ แบบมันอยู่ในดอนว่าซั่นซะเลยดอนน่ะน้ำมันมาแล้วมันสิท่วมน้ำน่ะขึ้นเมือบเมือบเมือบเอาอีหยังก็บ่ทันคือว่าคุบเอานั่นเอานี่ก็บ่ทัน เฮาโหลดเห็นรถจักรก็คุบเอารถจักรว่ะ เราเห็นน้องเฮาอีกน้องเฮามันสิไหลไปนำน้ำไปดึงเอามันแหละเฮาน่ะไปซอยเอามันว่ะ
อืม อืม
น้ำขึ้นเมือบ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 พันน่ะ น้ำไหลหลากน้ำท่วมน้ำขึ้นว่าซั่นซะเมื่อคืนนี่เป็นเรื่องมากเลย
เด็กหน้าวะเนาะ เอาหกหกหก สิบห้าสิบเก้าสิบ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ มีบ่เหือ
ในความฝันนะฮะ
อืม
มีแต่คนในน้ำนะ ทุกคนก็แล่นวิ่งขึ้นพังหมดว่ะ
เลยก็ ดีกัน พอดีอิ่ม อืมอิ่มคือกันห่อ มื่นพันตากิน เนาะ
นี่คือโฆษณาแล้วพี่น้องเด้อ ง่ายๆนะ
ว่าจะต้อง
บ่มีสัญญาณ
อืม อืม ไปแล้วพี่น้อง พักเต็มปาก
ไม่บอก
เก้าได้
เรื่อง
อย่ามัน